สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอนการ ใช้ UGNX สี่ ทำ Surface ด้วยแกนสามเส้นนะครับ แล้วก็ สร้างงานขึ้นมา แล้วก็เซตหน้าจอของเราก่อนโดย Start Modeling แล้วก็ Datum สี่สิบ Absolute โอเค แล้วเราก็ Part Navigator ปักหมุดไว้ครับ คราวนี้เราจะเริ่มสร้างแกน จาก แบบ ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะ ก็จะเริ่ม เซตสเก็ตกันเลย อันแรกเราก็สร้างเส้นตรงขึ้นมาก่อน ตามแบบเราจะเว้นที่นิดนึง แล้วก็ส่วนโค้ง เล็กๆ แล้วก็ ส่วนโค้ง แล้วก็โค้งอีกรอบหนึ่ง ทีนี้จะทำให้มัน tangent กัน มันยังไม่ tangent กัน เพราะมันยังไม่เป็นขึ้นวงกลมนี้ แล้วก็กด constraint คลิกสองอัน แล้วก็ tangent เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะทำการ fix fix ชิ้นงานให้อยู่ กับแกน แกน center แล้วก็ คลิกที่ Inflate Dimension นะครับ แล้วก็ กำหนด องศา ตามแบบ องศานี่คือ ยี่สิบแปด อันนี้เป็น สิบแปด ตรงนี้เป็น อ่า สามสิบแปด แล้วก็เส้น ยี่สิบสาม เส้นนี้ สี่สิบ ส่วนเส้นเนี้ยเรา ในแบบมันไม่ได้บอกเรา แต่เรารู้แค่ว่า center ห่างจากปลายชิ้นงานเนี่ย เป็นระยะทางระยะขนาด สามสิบเก้า center ไปที่หัวส่วนโค้งก็เช่นกัน center ระยะห่าง สามสิบเก้า คราวนี้ในแบบอ่ะ มันขนาดที่เราได้อะ มันก็คือ จาก ชิ้นงานเนี่ย จาก center ถึงข้างล่างเนี่ย สิบสี่ แต่เนื่องจากว่า ในแบบไม่ได้บอกขนาด สิบสี่ โดยตรง เราก็จะ สมมุติว่าเรายังไม่รู้ชิ้นงาน และยังไม่รู้ มันก็จะเหลือเหลือหนึ่ง constraint ไม่ ไม่ ไม่รู้มีวิธีอื่นหรือเปล่านะ แต่ว่าที่จำได้มีแค่เนี้ยจำ ในรูปแบบมันบอกขนาดของสี่เหลี่ยมมา สี่เหลี่ยมที่เป็นฐาน มันบอกว่า ฐาน กว้าง เก้าสิบหก แล้วระยะห่างจาก center กึ่งกลางก็คือ เก้าสิบหก หารสอง นี่ก็ได้ center ละ แล้วก็ ฝั่งนี้ เจ็ดสิบแปด center ของมันก็คือ สาม เก้า เอ๊ะ หรือว่า อ๋อ อันนี้คือ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก อันนี้คือ สามสิบแปด โอเค ตาม ตามแบบละ คราวนี้พอเราบอก คราวนี้เราก็จะรู้แล้วว่าขนาดของมันจริงๆอันเนี้ยคือเท่าไหร่ เพราะว่า ในเมื่อเรา ใน ในเมื่อเราฟิกขอบ ขอบกับเส้นเกาะไอ้แกน แกน x นี่นะ แกน x แกน x กับแนวนอน ดังนั้นเราก็สามารถที่จะฟิกขนาดนี้ได้ด้วยกันด้วยเหมือนกัน ก็คือ สิบสี่ แล้วก็ ลบเส้นทั้งหมดออก ให้เหลือเฉพาะ ชิ้นงานของเรา แล้วก็เช็ค constraint fully เรียบร้อย พร้อมทำงานต่อ sketch finish sketch ความสูงของมันก็คือ สามสิบหก แต่ว่าเราก็เผื่อให้มันเกิน สามสิบหก ไป เท่าไหร่ก็ได้ ได้ชิ้นงานเสร็จ ซ่อน solid ไว้ก่อน คราวนี้ก็จะทำการสเก็ตในส่วนของส่วนโค้ง เริ่มจาก Datum Plane เลือก เรา เราจะ เราจะทำใน เราจะวาดในแนวนี้ เราก็กด วาย แซด แล้วเราก็เลื่อนมา ถามว่าเลื่อนมาเท่าไหร่ เลื่อนมาสามสิบเก้า เพราะว่าชิ้นงานเราห่างจากขอบสามสิบเก้า แต่เราโอเค สังเกตว่า มันจะ พอดีที่ขอบชิ้นงาน เสร็จแล้วกดสเก็ต แล้วก็เลือกที่เพนที่เราสร้างขึ้นใหม่ โอเค แล้วก็สร้าง เส้นโค้ง โอ้ยกดผิด เส้นโค้ง ที่มี ระยะ ความโค้งอยู่ที่ สี่สิบสอง องศา แล้วก็มาฟิกเส้นนี้กัน สี่สิบสอง fix รัศมี ต่อไปก็ fix ความสูงจากฐาน อยู่ที่ สามสิบหก และให้ center เป็น center เดียวกันที่ ศูนย์ เสร็จแล้วก็ fully constraint เอ้ย เสร็จแล้ว finish sketch เอาใหม่ ต่อไปเราจะทำ plane แบบเนี้ยที่ปลายส่วนโค้ง เราก็ใช้วิธีเดียวกัน แต่แค่ลากไปอีกฝั่งหนึ่ง ดังนั้นที่เราต้องกรอกใน offset ก็คือ ลบสามเก้า โอเค เสร็จเราก็มา sketch เลือก plane โอเค มันก็จะเป็นรูปแบบเดิมเพราะว่าเป็น plane ณตำแหน่งเดิม แล้วก็ทำเส้นโค้ง จริงโค้งไหนก็ได้นะ แล้วก็ เลือก องศาขนาดของมันจริงๆคือ หก สิบเท่าไหร่วะ หกสิบ จำแบบไม่ได้ประมาณหกสิบสองนี่แหละ เสร็จแล้วก็ fix fix เอาละอ่า radius แล้วก็ fix อยู่ที่สิบแปด แล้วก็ center ของเรา อยู่ที่ศูนย์ เรียบร้อย Sketch คราวนี้เราก็ทำการสร้างเส้น ให้มันว่าสร้างเส้นที่มันโค้งตัดด้านบน แล้วก็ sketch แกนที่เราจะเลือกก็คือเลือก อ่า Z X เช็คดู โอเค จุดสำคัญที่ต้องให้สังเกตก็คือ จะต้องมี สมมติบางคนที่ยังยังไม่ได้ติ๊กอะไรเลยเดี๋ยวเราก็ต้องติ๊ก ให้เป็นยอดให้เป็นปลายของส่วนของวงกลม แล้วก็ให้กด tangent ปลายส่วนของวงกลม ถ้าเกิดว่าเราไม่กดเราจะไม่มีจุดกดตรงจุดเชื่อมตรงนี้ แล้วก็สร้างเส้นเผื่อไว้ แล้วก็สร้างเส้นโค้ง กดตรงไหนก็ได้เดี๋ยวมันจะ tangent เอง แล้วก็ใส่ขนาดรัศมี เรเดียน หนึ่งหนึ่งศูนย์ ปาบกดเข้าไป คราวนี้ก็ trim ตอนนี้ก็จะได้ขนาดนี้แหละ แล้วเราก็ finish sketch รูปนี้ก็พร้อม ในการ สร้าง surface คราวนี้กด sweep เลือก surface แรก ไปเส้นแรกเส้นตัด โอเค สองครั้ง ต่อมา เลือก เส้นแรก กดโอเค สังเกตว่ามันจะมีลูกศรขึ้น ฝั่งนี้ แต่เกิดว่าเรา คราวนี้พอพอขึ้นนี้กดกดเส้นที่สองปุ๊บ กดโอเค ถ้าเกิดว่าเรากดเรากดเส้นฝั่งซ้ายลูกศรขึ้นฝั่งซ้าย กดฝั่งขวาลูกศรขึ้นฝั่งขวา ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เรากดโอเคต่อไป รูปมันจะเกิดการบิดบิดตัวเกิดขึ้น มันเป็นเราไม่ต้องการแบบนี้ ย้อนกลับเข้าไป เราต้องการให้เป็นเส้นโค้งธรรมดา surface โค้งธรรมดาก็กดสองครั้ง ต่อไปคราวนี้เรากดให้เป็นทิศทางเดียวกันโอเค กดฝั่งนี้ให้เป็นทิศทางเดียวกับ เส้นแรก โอเค แล้วกดโอเคไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ cancel ไป แล้วก็ได้ surface เรียบร้อย สวยงาม สำหรับบางคนที่ยัง กรณีของ เส้นที่เส้นกับ surface ที่มันไม่ต่อกันเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ย เวอร์ชันแปด เวอร์ชันเก้าอย่างเงี้ย มันจะไม่มี มันมันจะไม่เกิดแบบนี้ขึ้น ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่น่าจะเป็นบั๊กของโปรแกรมมากกว่า ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยละกัน วิธีแก้ความห่าง เสร็จแล้วก็กด แสดง solid body ก้อนที่เราทำไว้ตอนแรก แล้วก็ทำการตัดกด trim body มันบอกเลือก target body เลือกคำ target เป้าหมายของเราคือก้อนใหญ่ก้อนแท่งๆเนี่ย กดเข้าไป เอาใหม่นะ Target Body ต่อไปเลือก Tool แล้วก็เลือก Surface ที่ใช้ในการตัด ปุ๊บ เอาใหม่ งงว่ะ กด Tool Surface ตัด กลับไปกลับมาเช็คดูดีๆ แล้วโอเค แล้วก็ซ่อน Surface คราวนี้เราจะทำ อ่า สร้าง ฐานสี่เหลี่ยมให้กับชิ้นนี้ สเก็ต กดไปที่ฐาน อ่า Surface โอเค แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยม แล้วก็คลิกไซส์ เก้าสิบ เก้าสิบเท่าไหร่วะ เก้าสิบเจ็ดแล้ว จำไม่ได้ ไม่เป็นไร แล้วแต่ คราวนี้เส้นนี้ เก้าสิบเจ็ดหารสอง แล้วก็ center สาม แปด สามแปด คูณสอง คลิกเสร็จแล้ว อันนี้ก็ เป็นสเก็ต จากในแบบอะเราสร้างสูงจากฐานจากพื้นล่างเลยขึ้นมาเนี่ย สามสิบหก แต่ว่าฐานเนี่ยสูงสิบ แล้วก็ extrude มันขึ้นลบเพราะว่าเราสร้าง surface กลับด้าน แล้วก็ลบไม่เป็นไร แล้วก็เขียนลบสิบ ลบสิบ โอเค จะได้แบบนี้ คราวนี้ก็ทำการ ทำขอบให้มันเกิดความโค้ง ในแบบเรากดส่วนไหนก็ได้ที่เป็นส่วนผิดขอบบน โค้งห้า โอเค แล้วก็ด้านข้างเนี่ย โค้งแปด โอเค เสร็จเรียบร้อย ตึดึงตึดึง